สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนไปดูชีวิตทำงานของเราในอเมริกานะคะ ว่าเราทำงานอะไรแล้วเราทำหน้าที่อะไรบ้างนะคะ แล้วก็อาหารที่เราได้กินในแต่ละวันของที่นี่หน้าตาประมาณไหนก็ไปดูกันเลยนะคะ มาเริ่มต้นการทำงานนะคะ ก็คือเราทำงานที่สปาในโรงแรมนะคะ ความรับผิดชอบของเราก็คือจะทำเกี่ยวกับผ้าทั้งหมดเลยที่อยู่ในสปานะคะ รวมถึงสระว่ายน้ำแล้วก็ฟิตเนสด้วย เราก็จะคอยเก็บรวบรวมผ้าที่ใช้แล้วทั้งหมดนะคะนำไปส่งซักพร้อมทั้งนำผ้าสะอาดนะคะ กลับมาคอยเติมสต็อกค่ะ และเราก็จะคอยพับผ้าต่างๆนะคะ เพื่อเก็บเอาไว้เป็นสต็อก แล้วก็คอยเติมสต็อกให้เต็มอยู่เสมอค่ะ และบางครั้งเราก็จะต้องช่วยพาแขกไปที่ห้องแต่งตัวนะคะ โชว์วิธีการใช้งานล็อกเกอร์ แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะคะ แล้วก็จะต้องเลือกรองเท้าให้แขกให้ตรงไซส์ค่ะ อันนี้ก็กำลังรอลิฟต์นะคะ ก็จะเอาผ้าไปส่งซักแล้วก็ไปเอาผ้าใหม่ขึ้นมาค่ะ ต่อมาก็จะเป็นการจัดเตรียมแชมเปญแล้วก็ขนมนะคะ ก็คือเซตนี้นะคะ มีเอาไว้ให้คนที่จองมาแบบ couple หรือว่ามาเป็นคู่เท่านั้นนะคะ ก็คือเราก็จะมาทำหน้าที่จัดเตรียมขนมแล้วก็เครื่องดื่มนะคะ แล้วก็ยกไปรอเวลาที่เขานวดเสร็จนะคะ เขาก็จะไปในห้องที่เอาไว้ relax นะคะ แล้วก็จะยกขนมแล้วก็แชมเปญไปเสิร์ฟเขาแบบนี้นะคะ นอกจากนี้ก็จะมีน้ำแล้วก็ขนมอื่นๆอีกนะคะ ที่เราจะต้องคอยดูคอยเติม แล้วก็เก็บแก้วแล้วก็จานที่ใช้แล้วนะคะ เอาไปใส่ในเครื่องล้างจานค่ะ ต่อมามาดู part อาหารกันบ้างนะคะ ทุกคนคือเป็น part ที่ภูมิใจนำเสนอที่สุดนะคะ เพราะว่าอาหารที่เนี้ยคือหลากหลายมากๆ มีอาหารเม็กซิกัน อเมริกัน จาไมกา แล้วก็บางวันก็จะมีอาหาร Asian แล้วก็ยุโรปด้วยนะคะ เมนูนี้นะคะก็คือทาโก้นะคะทุกคน คือที่เนี่ยเขาจะกินทาโก้ทุกๆวันอังคารนะคะ ตอนแรกเราก็แบบกินไม่เป็นนะคะ แต่หลังๆก็เริ่มชอบนะคะ อันนี้นะคะทุกคนเป็นข้าวที่หุงกับพวกถั่วธัญพืชนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเขาจะผสมน้ำกะทิลงไปในข้าวด้วย ถ้าเราเดาไม่ผิดนะคะ เพราะว่ารสชาติมันแบบมันๆนัวๆ คือแบบมันอร่อยมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นจาไมกานะคะ ก็คือถูกใจคนเอเชียอย่างเรามากๆนะคะ เพราะว่าแค่มีข้าวนะคะ ไม่ว่าจะกินกับอะไรก็อร่อยแล้ว และยิ่งวันไหนที่ได้เห็นว่ามีข้าวนะคะ เราก็จะดีใจมากๆนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้มีข้าวตลอดทุกวันนะคะ อย่างวันนี้snack ก็คือจะมีขนมเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนคืออร่อยมาก คือแต่ละวันนะคะจะทำขนมมานะคะ ถ้าสมมติว่ามันมีเยอะเขาก็จะเอามาแบ่งให้พนักงานกินได้นะคะ คือดีมากๆเลยแล้วแบบอร่อยมาก แอบเอาวิวพระอาทิตย์ตกมาให้ทุกคนดูนะคะ คืออยากบอกว่าภาพจริงสวยมากๆเลยนะคะทุกคน แล้วก็นี่นะคะเรามาถึงวันอังคารอีกแล้ว แล้วก็จะได้กินทาโก้ทุกๆวันอังคารนะคะ ขอแอบเมาท์นิดนึงนะคะ ก็คือคนจาไมกานะคะ เขาจะไม่ชอบพวกอาหารเม็กซิกันเลย เวลาถึงวันอังคารนะคะ บางคนก็คือจะเอาข้าวมากิน หรือบางคนก็คือแบบทำหน้าเซ็งๆ แล้วแบบไม่ยอมกินอะไรอะทุกคน คือเราก็เข้าใจนะคะ บางทีการเปิด ใจอยากลองอาหารใหม่ๆอะไรเงี้ยมันอาจจะเป็นเรื่องยากสำหรับบางคนนะคะ แต่ถ้าได้ลองเปิดใจอาจจะติดใจก็ได้นะคะ คือจะบอกว่าโรงแรมนี้นะคะ ดีมากๆตรงที่เขาอนุญาตให้พนักงานนะคะ สามารถตักอาหารได้เอง แล้วก็ถ้าไม่อิ่มก็คือสามารถไปเติมได้อีกนะคะ ไม่มีใครมาคอยว่าคอยดูหรือว่าคอยกดดันเลยนะคะ ก็คือสบายใจมากๆนะคะ ต่างจากอีกโรงแรมหนึ่งที่เราเคยทำงานนะคะ ก็คือ ทุกคนแบบว่าสามารถรับอาหารได้แค่1รอบนะคะ แล้วก็คือเขาจะตักอาหารให้เรา คือได้เท่าไหนก็ได้กินเท่านั้นนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกกดดันนิดหน่อยเวลาอยู่ในโรงอาหารนะคะ ทุกคน คืออยากบอกว่าถ้าใครเคยทำงานจะเข้าใจนะคะ เวลาที่แบบมีคนมากดดันอะไรอย่างเงี้ย กับอีกที่นึงที่แบบว่าฟรีสไตล์หรือใครอยากกินอะไรเท่าไหร่อะไรเงี้ย ก็ไม่มีใครมาว่าเลย ซึ่งมันดีต่อใจเรามากๆเลยนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีวันที่มีอาหารที่ไม่น่ากินนะคะ ทุกคน ก็คือมันก็จะมีบ้างบางวันนะคะ ที่รู้สึกว่าเขาทำอาหารอะไรแบบไม่มีอะไรน่ากินเลยอย่างเงี้ย ก็มีนะคะ มีบ้างนะคะ แต่ว่าก็นานๆทีนะคะ ที่จะเจอวันที่ไม่มีอาหารที่แบบเราถูกใจนะคะ ส่วนมากเขาก็จะทำอาหารที่น่ากินตลอดนะคะ มาต่อกันที่ part ทำงานนะคะ ทุกคนคือเรากลัวการเปิดขวดแชมเปญมากๆเลยนะคะ เพราะว่ากลัวว่ามันจะกระเด็นใส่หน้านะคะ ก็คือถ้ามีคนอื่นอยู่เราก็จะให้เขาช่วยเปิดให้นะคะ แต่ว่าถ้าไม่มีใครอยู่เราก็จะต้องเปิดเองแบบนี้นะคะ ทุกคนนี่ภูมิใจในตัวเองมากคือมันยากสำหรับเรานิดนึง นี่นะคะเป็นอะไรที่เราชอบทำมากๆเลยนะคะ แบบว่าเทน้ำจัดขนมตกแต่งรอเสิร์ฟนะคะ ก็คือแบบว่ามันดีมากๆ เอาบรรยากาศมาให้ทุกคนดูนะคะ ลองฟังเสียงนะคะ เอาบรรยากาศบ้านพักของเรามาให้ทุกคนดูนะคะ อันนี้เป็นเวลา 7 โมงเช้านะคะ ที่เราออกมารอรถก็จะเจอกับพระอาทิตย์ขึ้นทุกวันแบบนี้นะคะ ทุกคนคืออยากบอกว่าบรรยากาศดีมากๆนะคะ ลมพัดเย็นมากเพราะว่าอยู่ใกล้ทะเลนะคะ เดินออกไปไม่ถึง 10 นาทีก็จะเจอทะเลแล้ว คือบรรยากาศดีมากเลยนะคะ รอบๆก็จะมีเพื่อนบ้านเป็นบ้านของคนแถวนั้นนะคะ ก็คือไม่น่ากลัวเลย มาต่อกันที่ part ของอาหารนะคะ ทุกคนคือเราอยากนำเสนออาหารที่โรงแรมนี้มากนะคะ เพราะว่าเขาเลี้ยงพนักงานดีมากจริงๆนะคะ อย่างอันนี้มีแซลมอนนะคะ คือเราจะได้กินแซลมอนทุกเดือนเลยนะคะ แล้วแต่แบบว่า 2-3 ครั้งอะไรอย่างนี้นะคะ บางวันก็มีพวก lobster ด้วยนะคะ มีสลัด lobster มี คือเขาเลี้ยงดีมากจริงๆนะคะ ทุกคน อย่างวันนี้นะคะ ได้กินอาหารหลายสัญชาติมากนะคะ มีอเมริกันแล้วก้อนๆอันนั้นเป็นจาเมกานะคะ ส่วนอันนี้ลาซานญ่านะคะ เป็นอาหารอิตาเลียน คือเขาจะมีลาซานญ่าผักแล้วก็ลาซานญ่าเนื้อค่ะ เราลองครั้งแรกก็ที่อเมริกานะคะ คือชอบเลยนะคะ เพราะว่ามันอร่อยค่ะ มาต่อกันที่ part ทำงานนะคะ ก็อันนี้นะคะเราก็กำลังจะเอาผ้าไปส่งซักนะคะ ก็คือเราจะเก็บรวบรวมผ้าทุกอย่างจากทางสปาที่ใช้แล้วนะคะ ก็จะนำไปส่งซักแล้วก็ไปเอาผ้าใหม่นะคะ ขึ้นมา งานที่เราทำทุกอย่างนะคะ ก็คือจะทำเหมือนกันกับทั้งของ J1 แล้วก็ของพนักงานประจำที่นี่นะคะ คือที่เนี่ยเรามีเพื่อนร่วมงานที่ทำตำแหน่งนี้เหมือนกันกับเรานะคะ ก็จะมีพนักงานที่เขาทำประจำอยู่แล้ว แล้วก็มีทั้ง J1 นะคะ แล้วก็มีเราที่เป็น H2B นะคะ ก็คือทุกคนนะคะ ไม่ว่าวีซ่าประเภททำงานอะไรก็คือจะได้ทำงานเหมือนกันทุกอย่างนะคะ งานของเราจะดูเป็นงานที่สบายใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าวันไหนที่ยุ่งเนี่ยก็คือจะเดินทั้งวันแล้วก็จะไม่มีเวลานั่งเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิวนะคะ จากในห้อง relaxation นะคะ ทุกคนก็เนี่ยเราก็จะคอยพับผ้าเก็บของในนี้ด้วยนะคะ อันนี้คือเป็นวิวนะคะ คือแบบบรรยากาศดีมาก กลับมาในส่วนของอาหารนะคะ ทุกคนก็คือเราจะมีเวลาพักทั้งหมด 1 ชั่วโมงนะคะ ก็คือเนี่ยส่วนที่นี่นะคะ 1 ชั่วโมงอะถ้าเราไม่อิ่มเราสามารถแบบนั่งกินได้เป็นชั่วโมงเลย ก็คือชิลมากๆนะคะ กินข้าวเสร็จแล้วก็มากินผลไม้อะไรอย่างนี้ คืออาหารเขาจัดเต็มทุกวันนะคะ อย่างวันนี้คือโชคดีมากๆเลยนะคะ ได้กิน cheese board ด้วยก็คือเราไม่เคยกินมาก่อนเลยนะคะ ก็ตื่นเต้นมากๆนะคะ แล้วที่นี่คือแบบว่าเป็นแบบชีสหลายอย่างให้เลือกเลยก็คือดีนะคะ คือมาอยู่ที่นี่นะคะ ได้กินของอร่อยเยอะมากอย่างอันนี้นะคะ ทุกคนเป็น overnight oat ที่แบบอร่อยมากแบบมากๆ แล้วก็อันนี้นะคะ ไอ้กลมๆอันเนี้ยทุกคนมันจะสอดไส้ครีมชีสนะคะ คือดีมาก แล้วก็อันนี้นะคะ เอาบรรยากาศตอนงานฮาโลวีนนะคะ มาให้ดูก็เขาก็จะประดับตกแต่งนะคะ พวกตามท้องถนนเนี้ยเป็นแบบว่าธีมฮาโลวีนอันนี้ทางโรงแรมก็คือจัดกิจกรรมนะคะ
แล้ว
เป็นการแกะสลักฟักทอง คือถ้าอันไหนที่ถูกใจกรรมการนะคะ ก็จะได้รับรางวัลชนะเลิศไปเลยนะคะ ก็อันที่เป็นฟุตบอลนี้มาจากทางสปานะคะ คือชอบที่นี่มากจริงๆนะคะ เพราะว่าเขาจะจัดกิจกรรมตลอดเลยในวันสำคัญต่างๆนะคะ เขาจะจัดให้พนักงานตลอดเลย มีเค้กวันเกิดให้ทุกๆเดือนด้วย คือแบบเขาดีแล้วแบบเขาเต็มที่กับพนักงานมากๆ เรื่องกินนี่คือแบบเรายกให้เป็นที่หนึ่งเลยนะคะ อยากแนะนำโรงแรมนี้มากๆ คือที่นี่เขาแบบเต็มที่จริงๆทุกคน อย่างอันเนี้ยเขาทำไก่ทอดได้อร่อยมากๆนะคะ คือเขาหมักไก่อะเขาทอดไก่ของเขาได้อร่อยมาก แล้วก็อันนี้นะคะเป็นชีสที่จะเอาไว้กินกับอันพวกนี้นะคะ คือเราก็จะเอามากินกับเฟรนช์ฟรายนะคะ คือแบบเฟรนช์ฟรายของเขาอร่อยมากนะคะ เราไม่แน่ใจว่าเขาทำเองไหมนะคะ แต่ว่าเขาจะใช้แบบทั้งหัวเลยแบบไม่ต้องปอกเปลือกนะคะ ก็คือมันอร่อยอะทุกคนเราชอบแบบนี้มากๆนะคะ ก็เอามาราดกับชีส คือแบบ happy สุดๆ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงวันสุดท้ายของการทำงานนะคะทุกคน แล้วก็ได้เตรียมหาซื้อของฝากก่อนหน้านี้มาแล้วนะคะ ก็คือสั่งทางออนไลน์มาก็เอาไว้ให้ manager แล้วก็ให้เพื่อนร่วมงานที่สนิทนะคะ ก็คือทุกคนอยากบอกว่าถ้าใครจะมาอเมริกานะคะ ให้เตรียมของฝากมาแบบเยอะๆเยอะๆเลย ตุนมาเยอะๆเลยนะคะ เพราะว่ามาหาซื้อที่เนี่ยบางทีแบบลำบากนะคะ เราต้องสั่งทางออนไลน์มา แล้วก็ราคาก็คือจะแพงมากๆเลยนะคะ อันนี้เราก็เลือกมาเป็นแบบผลไม้กระป๋องอะไรอย่างนี้ เราไม่แน่ใจว่าเขาจะชอบไหมนะคะ แต่ว่าตอนนั้นเราอยากกินนะคะ ก็เลยสั่งมา แล้วก็นี่นะคะยาดมคือซื้อมาเยอะๆเลย แล้วก็เอามาเยอะแต่ก็แจกไปหมดแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศข้าวกลางวันของวันสุดท้ายที่เราได้ไปทำงานนะคะ ก็คือมีเพื่อนคนหนึ่งเขาก็แอบสั่งอาหารไทยมาให้เรานะคะ แบบว่ามานั่งกินด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย ก็คือบรรยากาศเศร้ามาก แล้วยิ่งมาเจอว่า manager ก็คือสั่งอาหารมาเซอร์ไพรส์เราเหมือนกันนะคะ เป็นอาหารไทยเหมือนกัน คือเรายืนร้องไห้อยู่ตรงเนี้ยนานมาก เพราะว่ารู้สึกซาบซึ้งใจมากๆเลยนะคะ กับสิ่งที่เขาทำให้คือแบบ แล้วเขาก็บอกเลยนะคะ ว่าเขาไม่เคยทำให้ใครขนาดนี้เลย คือเราแบบรู้สึกโชคดีมากๆนะคะ วันนั้นก็คือร้องไห้ทั้งวันเลย
When you're sad, remember this video. We love you.
Yes.
Come back if you're lonely. Call us.
Yes. Call us, text us, FaceTime.
We love you.
We adore you.
เราขอบคุณโชคชะตามาโดยตลอดนะคะ ที่ได้นำพาเรามาที่นี่ทำให้เราได้พบเจอกับผู้คนที่ดี มีเพื่อนร่วมงานที่ดี และเราเชื่อว่าที่ทุกคนเขารักเราก็เพราะว่าเราตั้งใจทำงานมากๆนะคะทำให้ทุกคนเขาเห็นศักยภาพในตัวเรา และอยากบอกว่าถึงแม้ว่าเราตั้งใจทำงานแล้วเขาอาจจะไม่เห็น แต่อยากบอกว่าทุกคนเขาก็รับรู้ได้นะคะ ว่าเราตั้งใจทำงาน อยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่มีความฝัน แล้วก็อยากบอกว่าให้ทุกคนสู้ๆแล้วก็ทำให้เต็มที่กับทุกสิ่งนะคะ